สวัสดีครับพบกับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับวันนี้คงไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะว่าวันนี้ทำนาครับอยู่ที่บ้านก็เลยพามาดูว่าผมเก็บสะสมสมุนไพรตัวไหนไว้บ้างนะครับครับผม มาวันนี้ผมจะพาชมสมุนไพรที่ผมสะสมไว้นะครับ นี่ครับ เนี่ยปลูกอยู่ข้างบ้านข้าง เถียงนาผมนี่แหละ อันแรกก็เลยก็คือ ยางสมุนนะครับหรือว่ามะเฟืองป่านั่นเองหรือว่าเครือเขานึ่งทางภาคอีสานเขาเรียกอย่างนี้ต่อมาก็เป็น ว่านมหากาฬนะครับที่ปลูกใส่กระถางไว้แค่ต้นหนึ่งเพราะต้นใหญ่มากผมเลยปลูกกระถางไว้ยังมีลงดินอีกหลายหลายหัวครับ นี่ก็เป็นปรงนะครับที่ใบเขาหลุดไปแล้ว ปรง แล้วนี่ก็เศรษฐีเรือนกระต่ายครับที่อยู่ในกระถางอยู่ลงดินอีกเป็นหลายสิบอันครับสะสมไว้อยู่ครับเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าแรงแล้วมันหายากครับก็เลยเอามาเก็บไว้ก่อน นะครับนี่ครับ นี่ก็มีอยู่ที่แปดต้นเองครับ อันนี้เป็นโสมไก่อกดอกสีแดงสดนะครับผมมีอยู่แค่สี่ต้นหนึ่งสองสามแล้วก็อีกต้นหนึ่งในถุงนะครับมีแค่สี่ต้นอันนี้ โสมไก่อกดอกสีขาวอมชมพูนะครับ เดี๋ยวมีแค่ต้นเดียวเหมือนกัน นะครับเศรษฐีเรือนกระต่าย อันนี้จุงนางดอกสีเหลืองนะครับนี่นี่จุงนางดอกสีเหลืองนะครับนี่จุงนางดอกสีเหลือง อันนี้ว่านพญาเย็นครับ อันนี้ ปงนะครับเขาออกกำลังเพาะเมล็ดอยู่ นะครับอันนี้ว่านสากเหล็ก นะครับ แล้วก็ต่อมาที่มีดอกอยู่นี้ก็คือข้าวเย็นใต้นะครับหรือว่าหัวค้อนกระเตหรือยาหัวข้อบ้านเรานั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันครับ ข้าวเย็นใต้นะครับ แล้วก็ กระเจียวขาวกระเจียวแดงนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งแล้วไม่เอาผมก็เลยต้องใส่ถุงไว้ ครับนี่แหละครับ แล้วก็นี่เป็นกระเทียมช้างนะครับหรือว่าพับพึ่งป่าบ้านเรานั่นเองนะครับนี่ครับ ครับ อันนี้ก็เป็น นี่ต้นนี้ใหญ่อุ้ยออกดอกแล้วครับออกดอกแล้วนี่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 สังกรณีดอกสีม่วงครับออกดอกแล้วนะครับนี่ครับนี่ เนี่ยเขากำลังแทงช่อดอกนะครับกลีบเลี้ยงเขาจะมาก่อน ใบเลี้ยงดอกเขาจะช่อดอกเขามานะครับเนี่ยช่อดอกเขานะครับนี่ นะครับแล้วดอกเขาก็มาแล้วนี่ดอกสีม่วงนะครับยังไม่บานที อันนี้ก็ยังสมุนครับปลูกใส่กันไว้ อันนี้ว่านพญาอึ่งนะครับที่เหลือส่งจากลูกค้าก็เลยเอามาโยนใส่ในดินวางไว้ครับ ใส่ดินใส่รังไว้ อันนี้โสมไก่อกดอกสีเหลืองครับ นะครับ นี่ครับต้นเขาตะมันก็เหลือส่งนะครับก็เลยเอามาฝังดินไว้ เพราะว่าเวลาลูกค้าสั่งเราก็เอาเอาไปให้อย่างเงี้ยพอเหลือเขาเราก็เอามาฝังดินไว้ครับ ครับ อันนี้คือ กระถางนี้ก็คือ โฉมชบาดอกสีเหลืองนะครับ ซึ่งผมมีอยู่ประมาณสามสิบกว่าหัวในกระถางในกระบะนี้ นะครับพอเหลือเหลือลูกค้าไปเจอเดินเจอมาก็เก็บเก็บมาแล้วก็มาเสียบลงดินไว้เสียบลงดินไว้ให้เขาฟื้นนะครับ ครับ อันนี้ก็ออบแอบนะครับนี่ออบแอบ มีอยู่สามหัวเพราะเหลือส่งจากลูกค้า อันนี้ ขิงป่านะครับนี่ ขิงป่านะครับ ส่วนนี้ก็คือ กระเจียวแดงนะครับ อันนี้ก็คือ กระชายป่านะครับกระชายนะครับ กระชายนะครับผมครับกระชาย ที่กำลังเป็นที่ฮือฮาอยู่ขนาดนี้ผมส่งไปหมดแล้วครับเหลืออยู่ห้าต้นส่งไม่หมดก็เลยเอามาฝังเอามาลงดินไว้นี่ครับกระชายป่า ส่วนเนี้ยพนมสวรรค์มันมีแค่สองต้นเองก็เลยเออ ขุดเหลือจากส่งลูกค้าก็เลยเอามาโยนใส่อ่างใส่ โรยไปทิ้งไว้ครับเผื่อมีคนอยากได้ก็จะขุดไปให้เขาครับมองลงไปจะเห็นกำลังทำนาอยู่ไหมครับ ผมพักปวดหลังครับผมเลยขึ้นมาถ่ายโฆษถ่ายสมุนไพรก่อนจริงๆผมต้องลงไปทำทำนาต่อนะครับนู่นนะ บรรดาญาติๆกำลังทำกันอยู่ ครับนี่แหละครับ นี่เลยนี่ครับผม กระท่อมผมที่ผมพัก อยู่ตรงนี้นะครับที่ผมพัก ขี้เกียจเข้าไปนอนในหมู่บ้าน นอนอยู่ข้างนอกทุ่งนาสบายใจกว่าเยอะเย็นสบายดีเงียบด้วย อันนี้คือโสมชบาครับอีกกระมังหนึ่งนะครับ นี่มีสิบหัวนะครับนี่กำลังจะแตกดอก อ๋อบานเสร็จแล้วเขาบานแล้วครับนี่ครับ อันนี้ก็ สังกรณีครับที่เหลือส่งก็มาฝังฝังไว้ ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสมบัติที่ผมสะสมไว้นะครับผมมีเยอะแยะเลยทั้งบัวสันโดษทั้ง นี่นะครับผม เยอะแยะเลย นะครับ นี่ตรงนี้อีกที่หนึ่งนี่ผมสะสมปลูกไว้ด้วยนะครับไปอีกดูอีกที่นี่แหละครับนี่ ใช่หมดเลยนะครับเนี่ยที่ผมปลูกทิ้งไว้นี่ นี่นะครับนี่ นี่ครับใส่ถุงไว้ อันนั้นก็เป็นแปลงผักเล็กๆของป้าผม นี่ครับ สังกรณีข้าวเย็นใต้แถวนู้นไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย นะครับผมปลูกไว้ใต้ต้นไม้ครับ ให้ให้อากาศเขาเหมือนกับพื้นที่เขาเหมือน เหมือนที่อยู่ในป่าโคกในป่าเต็งรังครับเนี่ยครับ กระจงกระเจียวพริกเผือกผมปลูกรวมกันหมดเลยครับนี่ เอื้องไม้นาที่เหลือส่งลูกค้าก็โยนไว้ตรงนั้นครับฝังไว้ตรงนั้นเขาก็เกิดขึ้นมาอีก นี่แหละครับ นี่แหละครับคือ store สมุนไพรผม เนี่ยครับ สนใจตัวไหนก็ทักมานะครับ ทักมาได้นะครับ ราคาคุยกันได้ครับผมครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับป๋องแป้งสมุนไพรครับ สนใจก็ทักได้ครับติดต่อได้ครับผมขอบคุณครับ